Chill life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่เคยทำอาชีพเกี่ยวกับการขับแก๊ปมาก่อน แล้ววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของการเป็นเด็กขับแก๊ปนี่มีงานที่ทำมันเป็นรายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาถามดูนะครับ สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับ
ค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะว่าเรียนอยู่ที่ไหนคณะอะไร
ก็ชื่อทีมนะครับเรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับเรียนอยู่คณะวิทยาการสารสนเทศสาขานิเทศศาสตร์ครับผม
อืมแต่คืออันนี้เรารู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเนาะสองคนใช่ก็เลยเห็นว่าน้องมันเคยทำแก๊ปมาผมก็เลยลองชวนมาซักประวัติดูเอาแล้วตอนแรกที่ได้ไปทำแก๊ปนี่คือยังไงถึงได้ไปทำได้
ใช่ครับ เริ่มแรกเลยนะครับตอนนั้นก็อยู่มัธยมเนี่ยแหละครับก็แบบเป็นวัยรุ่นเนาะก็มีความชื่นชอบแบบชอบแฟชั่นชอบรองเท้าแบบติดเที่ยวติดอะไรอย่างนี้เงินที่ที่บ้านให้ไม่พอใช้ครับตอนนั้นอยากหาแบบอาชีพที่ทำไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยได้ครับก็เลยแบบไปเจอเป็นอาชีพ
อืม
Grab Food เนี่ยแหละครับที่แบบเรียนว่างจากเวลาเรียนก็ไปขับ Grab ขับรถเข้าเมืองไปขับ Grab ก็แบบหารายได้เสริมเอามาแบบซื้อของที่ตัวเองแบบชอบอะไรอย่างนี้ครับ
เอยสมัครขับเองเลยไหมหรือยังไงตอนแรกตอนเริ่มแรก
เอาเริ่มแรกเลยนะครับเริ่มแรกใช้เป็นบัญชีของพ่อครับก็คือผัดกันขับก็คือพอพ่อว่างผมก็ใช้บัญชีพ่อเพราะว่าตอนนั้นอายุไม่ถึงครับแต่มันถามว่าถูกต้องไหมมันก็ไม่ถูกต้องครับต้องแบบสมัครให้แบบถูกกฎหมายพอหลังจากตอนนั้นจบมัธยมเสร็จก็เข้ามหาลัยก็อายุครบก็สมัครเป็นบัญชีของตัวเองแล้วก็ขับครับทุกวันนี้ก็ขับอยู่บ้าง
สุดยอด อืม
ขับขับแก๊ปไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยจัดสรรเวลายังไงคะ
คือเลือกเอาตามที่ช่วงที่ว่างนะครับพอว่างจากการเรียนแบบนอนพักงีบสักแป๊บหนึ่งก็พอหลังจากเวลาว่างก็เตรียมตัวเซตก็ออกไปขับเลยครับก็ส่วนมากจะเลือกเป็นเวลาช่วงเย็นช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบรรยากาศมันกำลังดีไม่ร้อนด้วยใช่
แล้วเหนื่อยไหมเคยเหนื่อยแบบว่าไม่อยากทำแล้วเคยไหมคะ
ก็เคยเนี่ยแบบไปส่งอาหารช้าแบบโดนลูกค้าว่าหรือแบบช่วงฝนตกช่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอได้พอเห็นเงินแบบมันก็แบบมีกำลังใจแบบอยากทำต่อแบบได้ซื้อได้ซื้อของกินซื้อแบบของที่ชอบมาก็รู้สึกแบบมีกำลังใจอยากทำก็หายเหนื่อยแล้ว
เคยโดนลูกค้าวีนไหมแบบว่าให้ตัวเองหนึ่งดาวอย่างเงี้ยไม่พอใจ
ก็ค่อนข้างบ่อยแล้วเกือบทุกวันเพราะว่าด้วยที่แบบเราไม่รู้ว่าแบบในท้องถนนมันจะมีแบบเหตุการณ์อะไรบ้างมันก็มีแบบไฟแดงมีแบบรถอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งไปส่งช้าหรือแบบบางครั้งแบบทางขรุขระแบบอาหารชำรุดอะไรเงี้ยถ้าลูกค้าไม่พอใจแบบเขาก็จะ complain ก็เลยแบบ เนี่ยครับก็โดนหนึ่งดาวแบบค่อนข้างบ่อย
แล้วแล้วตัวเองฮีลใจยังไง
เลือกที่จะยอมรับครับเพราะว่าเป็นส่วนตัวก็เป็นความผิดจากผมด้วยไม่ใช่ลูกค้าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นอย่างนั้นเพราะแบบงานที่ดีก็มีครับแต่พอไปส่งเสร็จส่งเร็วอะไรอย่างนี้ก็ลูกค้าก็ให้ทิปบ้างก็ ก็มีกำลังใจทำต่อครับ
อยากย้อนย้อนกลับไปเมื่อกี้ก่อนอยากถามว่าไอ้ไอ้ที่บอกว่าโดนลูกค้า complain แบบว่าหนึ่งดาวเนี่ยจำครั้งแรกได้ไหมแบบว่าครั้งแรกที่โดน complain หนึ่งดาวอ่ะความรู้สึกเป็นไงตอนนั้นอ่ะ
โอ้ fail จัดเลยครับแบบไม่อยากขับอะครับเพราะว่าแบบรู้สึกผิดครับเพราะว่าต้องเราต้องไปเจอหน้ากับเขาแบบโดยตรงก็คือลูกค้าแบบสั่งอาหารก็คือไว้ใจเราแล้วแล้วคราวนี้ตอนนั้นคิดว่าแบบเราไปส่งช้าแบบทำให้แบบเขาแบบได้กินอาหารที่แบบไม่ตรงตามที่เขาต้องการแต่แรกเพราะว่าวันครั้งแรกเลยผมไปส่งแล้วอาหารมันชำรุดครับเพราะว่าอาหารมันคว่ำไปอีกด้านหนึ่งก็เลยแบบรู้สึกแบบ fail มากครับ
ถ้าตัวเองอยากทำพาร์ทไทม์ใช่ไหมมันมีหลากหลายอาชีพมากที่แบบว่าเลือกทำได้แต่ทำไมถึงสนใจอยากทำไรเดอร์ค่ะ
ส่วนตัวเป็นคนชอบแบบขับรถครับชอบขับรถเที่ยวตอนกลางคืนชอบขับมอไซค์อะไรเงี้ยครับแล้วแบบรู้สึกว่าการขับแกร็บมันเป็นอิสระอะครับก็คือเป็นงานบริการด้วยเราก็แบบไม่ได้รังเกียจงานบริการขนาดนั้นก็รู้สึกว่าแกร็บตอบโจทย์ครับไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องเวลาในการทำหรือว่าแบบเรื่องผลตอบแทนว่าแบบคุณค่าแบบก็ได้สูง
เมื่อกี้ถามเรื่องการที่ fail fail ไปแล้วอยากถามว่าประสบการณ์ที่แบบว่าประทับใจขับ Grab ครั้งแรกแล้วเอ่อมีประสบการณ์ที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเหตุการณ์ประทับใจว่ะชอบอ่ะแบบตื้นตันใจอ่ะมีไหม
ก็คือมีแบบช่วงที่แบบขับรถเข้ามือมากๆเลยก็คือ ได้ช่วงนั้นไปซื้อถ้าเป็นแบบพวก เค เอฟ ซี หรือของในห้างอะไรอย่างนี้มันจะเร็วครับแล้วพอเราไปส่งส่วนมากมันจะเป็นแบบราคาสามร้อยสี่ร้อยอย่างเงี้ยครับตอนนั้นผมไปส่ง เค เอฟ ซี พอส่งส่งเสร็จก็คือลูกค้าให้แบงค์ห้าร้อยมาแล้วก็แบบให้ไม่ต้องถอนก็คือให้ทิปร้อยกว่าบาทครับผมก็คือแบบรู้สึกดีใจมากเพราะว่าตอนนั้นก็แบบตั้งใจมากแบบอยากจะได้แบบเงินแบบเร็ว
คือแรงบันดาลใจให้ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย
เงินที่ได้แบบจากที่บ้านมันไม่พอครับแล้วแบบจะให้ขอเพิ่มแบบมันก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็แล้วเราเป็นผู้ชายด้วยแล้วแบบทำงานมันไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้นก็เลยแบบเลือกที่จะแบบทำเพื่อแบบแบ่งเบาที่บ้านได้นิดหน่อยก็แบบทำไปครับ
เออขอถามนอกประเด็นนิดนึงว่าเออนอกจากขับแก๊ปนี่มีอาชีพอื่นไหมเสริมแบบหลังเรียนอะไรแบบนี้มีไหมหรือว่า
มีครับก็เป็นแต่ก่อนก็มีทำงานเสิร์ฟทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมีแบบคนที่รู้จักชวนไปให้ไปช่วยแบบไปทำอาหารอยู่โต๊ะจีนบ้างไปเสิร์ฟโต๊ะจีนหรือแบบเป็นร้านอาหารตามสั่งอย่างเงี้ยก็มีแบบธุรกิจแบบที่บ้านอย่างเงี้ยก็แบบทำเป็นร้านอาหารก็แบบช่วยที่บ้านก็ได้แบบสองร้อยสามร้อยต่อวันครับเพิ่มจากค่าเรียน
อืม เอ่อเวลาไปโรงเรียนนี่ต้องขอเงินพ่อเงินแม่ไหมหรือว่าเราสามารถเอาเงินตรงนี้ไปแบบใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เลย
ถ้าก็ไม่ถึงขั้นกับไม่ขอเงินพ่อเงินแม่ไปเรียนครับของอะไรเล็กๆน้อยๆแบบต้องการแบบทำรายงานหรือแบบซื้ออุปกรณ์การเรียนอะไรอย่างนี้ก็แบบเอาเงินส่วนนี้มาใช้ได้
อย่างที่เราอยากได้แบบเนี้ยก็สามารถซื้อเองเขาเรียกว่าแบบของขวัญตัวเองให้ไม่เหนื่อยเวลาทำงานถูกไหม
อ่า ใช่ครับ
อืม
แล้วภูมิใจไหม
ภูมิใจมากครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังทำอยู่แบบ
แบบว่าหาตังค์ได้แล้วแบบว่าเอาไปเปย์สาวอย่างเงี้ย
ไม่มีนะครับเหตุการณ์นี้ไม่มีเลย
อยากได้ไหมซื้อความสุขให้ตัวเองนี่หมายถึงของที่อยากได้อย่างเดียวหรอหรือว่าเก็บตังค์ในส่วนนี้ไปเที่ยวด้วยเงี้ย
ก็มีทั้งสองอย่างแล้วแบบชอบแฟชั่นชอบแต่งตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยแบบซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรก็แบบพอมีพอมั่นใจในการแต่งตัวแล้วก็มีไปเที่ยวห้างไปเที่ยวอะไรไปกับเพื่อนกินชาบูอะไรเงี้ยครับ
พอขึ้นมามหาลัยเนี่ยเรายังได้ขับแก๊ปอยู่ไหมขึ้นมามหาลัย
ขับครับแต่ว่าเวลาว่างจะน้อยน้อยลงครับมีงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะขึ้นครับเป็นแบบไปทำอย่างอื่นไปช่วยรุ่นพี่ออกกองอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเรียนนิเทศเนาะ
ส่วนมากเวลาว่างส่วนมากจะไม่ค่อยได้ว่างหรอกจะเป็นการที่แบบว่าออกกองกับรุ่นพี่กับเพื่อนแบบนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
อืมที่ฟังดูเมื่อกี้เท่าที่ถามน้องตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็ได้เห็นถึงความพยายาม ของการหาเงินแล้วก็แบบช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวของน้องก็เลยรู้ว่าน้องเป็นคนที่ตั้งใจมีแบบความทะเยอทะยานในการหาเงินถ้าสมมติว่ามีเพื่อนหรือแบบแบบอยากออกมาลองหาเงินดูมีอะไรอยากฝากบอกถึงคนที่อยากออกมาขับแก๊ปบ้างไหม
ก็แบบอยากจะบอกเพื่อนๆหรือพี่ๆนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่เราแบบต้องการแล้วเราใช้เงินเราแบบในการซื้อมาเองแบบมันจะรู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับ
อืม
แล้วก็แบบอยากจะแนะนำอาชีพแกร็บนี่เป็นอาชีพที่ว่ามันตอบโจทย์กับวัยอย่างเราเนาะก็คือแบบเวลาว่างอะไรอย่างนี้แบบเราจะไปทำงานประจำก็ไม่ได้ก็แกร็บแบบก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่แบบมีเวลาว่างเป็นช่วงๆหรือแบบต้องการแบบจะหาเงินหาอะไรเพิ่มแบ่งเบาภาระครอบครัวหรือแบบต้องการจะสนองความต้องการของตัวเองก็ อาชีพแกร็บเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์ครับสำหรับผม
ก็ เท่าที่ฟังมาก็ทุกอาชีพต้องใช้คำว่าทุกอาชีพเป็นอาชีพที่ถ้าเราเริ่มต้นมันจะเหนื่อยเสมอถูกไหมแต่พอเราเราแบบว่าเริ่มหาเงินได้แบบเนี้ยมันก็จะเริ่มทำให้เราแบบอยากทำงานมากขึ้น
ครับ
ภูมิใจในการใช้เงินของตัวเอง
อืม
ที่หามาได้ ช่วย support ครอบครัวเล็กๆน้อยๆอย่างนี้
ก็ สำหรับคนที่เลือกที่จะทำอาชีพแก๊ปแล้วอยากฝากอะไรบอกถึงคนที่กำลังทำอยู่ตอนนี้แต่รู้สึกเหนื่อยและท้อ มีอะไรอยากฝากบอกเขาไหม
ก็ อยากจะบอกว่าทุกอาชีพเหนื่อยหมดครับแต่ว่า อยู่ที่ว่าเราจะมองมันให้เป็นแบบไหนถ้าแบบเรามองแล้วแบบเอามาบั่นทอนตัวเองมันก็จะทำให้เหนื่อยครับแต่ถ้าเรามองถึงผลที่เราได้มาผลตอบแทนทำให้เรา ทำให้ครอบครัวสบายขึ้นทำให้เราแบบได้สิ่งที่แบบอยากได้แบบมาฮีลใจหรือแบบบำรุงใจตัวเองก็จะเป็นแบบกำลังใจให้เราแบบดีเลยครับ
อืม
แล้วอยากฝากอะไรสำหรับคนที่ทำงานเต็มตัวเลยแล้วก็แบบว่าเหนื่อยแล้วก็ท้อไหม
ก็สู้ๆครับผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์ขนาดนั้นนะแต่แบบจากที่เคยแบบทำงานพาร์ทไทม์เคยอะไรมาก็แบบเข้าใจว่าการทำงานมันเหนื่อยแบบเพราะว่าสักวันหนึ่งผมก็ต้องไปถึงอยู่จุดนั้นก็คือต้องแบบไปทำงานประจำไปอะไรอย่างนี้แบบก็แบบอยากให้แบบสู้ต่อไปครับก็เพื่อคนที่เรารักเพื่อตัวเองครับผม
โอเคครับ นี่คือบทสัมภาษณ์ของเด็กชายคนหนึ่งที่เคยทำแก๊ปมาก่อนนะครับ ก็เป็นเท่าที่ฟังดูก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างมีความขยัน ค่อนข้างเป็นเด็กที่มีความขยันนะครับ แล้วก็สามารถหาเงินเลี้ยงดูตัวเองได้ แล้วก็สามารถแบ่งเบาภาระครอบครัวได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ รายการของเราก็จบลงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะมีตอนต่อๆไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ